สวัสดีครับ ก็ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ เนี่ยทางฝั่งเยอรมัน วงล็อกเยอรมันนะที่มีชื่อเสียงมาก แล้วก็ในตอนนั้นมือกีตาร์ซึ่งก็คือไมเคิลเชงเกอร์นะไมเคิลเชงเกอร์นะครับ อายุแค่ สิบเก้า เองนะครับ แล้วเขาก็ได้เล่นเพลง Rock Bottom ไว้นะจนเป็นน่าจะเป็นเพลงบรมครูของการใช้สเกลแบบ อ่า อะไร Dorian mode pentatonic อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ลูก run ที่ทุกคนก็ คงเคยฝึกนะ นะ นะครับ ไอ้ลูกฝึกพวกเนี้ยแล้วลูก run แบบเนี้ยก็กลายเป็นลูกนิยมยอดนิยมมาจนถึงทุกวันนี้นะ เอามาดูกันในการเล่น riff ของเขานะฮะ อย่าง riff เงี้ย ใช้สายเปิด ให้ฝึกดีดลงนะ ลองฝึกอุดด้วยนะฮะ นะครับ วิธีการดีดของผมเนี่ยก็จะเป็น สมมุติว่าตอนเป็นเด็กเนี่ยผมก็ตอนสมัยนั้นก็น่าจะมหนึ่งมสองนะ ก็หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ผมอยู่มหนึ่ง ตอนนั้นมหนึ่งเนี่ยน่าจะอายุสิบเอ็ด สิบสองนะหนึ่งเก้าเจ็ดสี่ นะเขาก็จะออกหลังจากผมเกิดอยู่ประมาณห้าปี เออนะ ห้าปีนะ ผมเกิดนะ แล้วก็ หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ในเพลงนี้ก็ออกมาแล้วก็ดังมากนะครับก็มหนึ่งมสองก็มานั่งฝึกนะตอนนั้นก็เริ่มจะเริ่มเล่นกีตาร์แล้วนะครับ ก็อาจารย์เขาก็ให้เล่น นะ ให้ดูอย่างนี้นะ ตรงนี้ นี่คือ ริฟที่หนึ่งนะครับ ที่สองมันก็จะลงเหมือนกันฮะ นี่เราเรียกว่าหนึ่งชุดนะครับ แล้วเพลงนี้ก็จะแบ่ง pattern form riff แบบเนี้ยในหนึ่งชุดเนี่ยก็คือ กับ อย่างนี้นะฮะ เป็น เรียกว่าหนึ่ง หนึ่งท่อนนะครับ ซึ่งในเนื้อเพลงเนี่ยก็จะเล่น riff เนี่ย ซ้ำกันอย่างเงี้ยตลอดเพลงเลย ก็เป็นอะไรที่ง่ายแล้วก็เป็นพื้นฐานในการที่อยากจะเล่น riff แบบเพลงร็อกนะครับ ในหนึ่งท่อนห้องห้องร้องเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งช่วงร้องเนี่ยท่อน A ท่อน B ก็จะมี riff อย่างเงี้ยแปดช่วงนะครับ ก็คือ อย่างเงี้ยฮะเนี่ยนี่คือหนึ่ง หนึ่ง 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 riff นะครับ แล้วในช่วงล็อกก็จะเป็นแปดช่องแล้วหลังจากนั้นก็จะมี อ่าท่อนเว้นให้มีโชว์ riff อีก สี่ riff นะครับซึ่งก็ลองไปนั่งฟังฟังดูนะครับอ้าวมาถึงท่อนที่เป็น ตอนนี้ก็จะมีการอุดตรงนี้มิวต์ตรงฝาปาล์มเป็น palm mute นะครับ แค่นั้นเองก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ แต่เวลาเราฝึกจนคล่องแล้วผมก็เลยกลายเป็นดีดขึ้นดีดลงนี้นะฮะแต่ตอนเป็นเด็กเดี๋ยวผมก็จะถูกบอกให้ฝึกนี้ มีแค่ ที่สลับ สะบัดปิกนะฮะ มันจะเป็นเพื่ออะไรเพื่อเป็นลักษณะแบบ attack นะ attacking pick อย่างนี้ฮะแต่ไม่ถึงกับขนาดเป็น harmonic แต่ว่า attack แค่มันดุ ใช้ขอบนะ ซึ่งเป็นเทคนิค ตั้งแต่ยุค ปี เจ็ดสิบ มานะที่มือกีตาร์หลายๆคนก็นิยมทำอย่างเช่น attack pick เข้าไป มันจะมีเสียงกีตาร์แบบวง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 นะฮะเสียงดุดุ ถ้าเราดีดธรรมดามันจะบันมันจะด้านด้าน นะไม่เหมือนกันนะฮะ นะดีดลงหมด นะ อันนี้พอดีไปเปลี่ยนนัทให้มันเป็นทองเหลืองมาตอนนี้ยังไม่ได้แต่ง บากตรงรอยรับสายมันนะครับเป็นสั่งมานะก็สวยดีใช้ได้ดีทีเดียวนะครับก็ ไม่ต้องล็อกฮะ ก็พอได้นะฮะ มากลับเข้าเรื่องนะครับหลังจากร้องไปแล้วมี ตอนนี้ใกล้จะโซโล่ละ นะครับ แล้วก็ กลับไปที่เดิมแล้วก็ นะครับ นะฮะผิดคอร์ดนะ นะ stop picking ตลอดนะ อันนี้ผมจะเล่นเป็นไกด์ให้ดูนะครับ เพื่อเอาไปแกะแล้วไปทำแล้วก็ไปฝึกต่อยอด ใครอยากเหมือนก็ไปฟังให้เยอะๆ หรือเปิดแท็บดูนะ แต่จริงๆแล้วในการเล่นเพลงพวกนี้ผมอยากจะให้เข้าใจ feeling ของดนตรีมากกว่าที่เราจะไป Copy เล่นตาม โน้ตตามแท็บที่ไม่เข้าใจที่มาที่ไปหรือสำเนียงหรือเสียงของมันนะครับ นะครับ stop picking ทุกตัว นะครับ ไม่ใช่ อย่างนี้นะฮะ นะครับ Let it go Let it go from you เข้าท่อนโซโล่นะฮะ ดูตามนะฮะ ตรงนี้มันจะมี volume นะครับ ก็คือ ตรงนี้จะเป็น volume นะ pedal volume ก็ได้ หรือเป็นเนี่ย knob volume ก็ได้ นะครับ ลักษณะการเล่นของไมเคิลเชงเกอร์ในเวลานั้นเนี่ยอายุเพียง สิบเก้า เองนะครับ ก็คือเขาจะมีการ vibrato ที่เด่นชัดมากนะ เด่นมากนะ เด่นมากในยุคนั้น ถ้าเรียก ถ้าเรียกว่าในยุคนั้นนะครับ จะเด่นมาก นะครับ แล้วก็ นะครับ นะครับ จะเห็นว่าโน้ตที่เขาใส่มาหรืออารมณ์ของโน้ตที่ใส่มาจะเป็น stop picking ซะส่วนใหญ่นะ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตเดี่ยวโน้ตสั้น ที่ที่ต้องการจะเล่นนะ นะครับ ตรงนี้จะมีอยู่สองวลีแต่ว่าโน้ตจะต่างกัน ท่อนแรกนะฮะ ท่อนที่สองนะครับ เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ ท่อนนี้จะเป็น นะครับ การโซโล่ในวลีช่วงท่อนแรกน่าจะไม่รู้กี่ห้องนะสิบหกห้องหรืออะไร ในช่วงนี้เขาจะโชว์เรื่องการให้โน้ต ที่มีสำเนียงของไวเบโตที่ชัดเจนนะครับ นะครับ แล้วก็ นะฮะดูนะฮะ นะครับนะครับ อ้าวไม่ใช่ละ นะครับ แล้วก็ นะครับ สองทีนะ น่าจะสามเนี่ยผมผมไม่ได้จำนะแต่ว่าเล่นก็ตามจังหวะแต่ว่าไปต่อยอดเอาเองนะครับก็เล่นประมาณนี้ นะครับ นะครับ แล้วก็ ครับ แล้วก็ ครับตรงนี้ก็ แล้วก็ แล้วก็ สี่รอบ สองแล้วฮะ สาม สี่ เอ้ามาดูท่อนนี้ช้าๆนะครับ ท่อนนี้นะฮะ นะครับ pentatonic เป็นลักษณะแบบอ่าแบบสเกลแบบ สเกลแบบบลูซิดๆนะ แต่ว่าจะมาตกด้วยโน้ตซิกตัวนี้ นะครับ ก็ลักษณะแบบนี้คนก็บอกว่าเป็นเป็นโหมดนะฮะแต่ว่าในความรู้สึกผมผมว่ามันเป็น ลักษณะเป็นแบบ เป็น adding ของสเกลก็ได้นะครับเป็น นะครับคนก็บอกว่าเป็นดอเรียนเป็นนั่นเป็นนี่นะแต่จริงๆแล้วมันก็ไปไปมาเดี๋ยวก็วนกลับมาที่เดิมนะครับอย่าไปซีเรียสนะครับอ่ะ นะครับก็ไปต่อยอดเอานะฮะก็นี่ทำมาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเจ็ดสี่นะครับก็เอามาทำเป็นไกด์ให้ดูนะครับว่าท่อนต่างๆ part ต่างๆที่เขาเล่นผ่านลงไปนั้น ก็ไม่หนีจากนี้นะผมไม่เคยดูแท็บนะ นี่ก็คือตอนนั้นอาจารย์ท่านสอนนะแค่ ท่อนหัวนะผมก็มาแกะต่อยอดตัวเองฟังเล่นฟังเล่นฟังเล่นแล้วไปหากินอยู่ในบาร์สมัยก่อน บาร์ที่มีนักดนตรี นักดนตรีเล่นเป็นบิ๊กแบนด์เป็นเพลงลูกทุ่งช่วงเที่ยงคืนก็จะเป็นเพลงร็อกนะ ผมก็ไปหากิน <laughs> หาตังเรียนหนังสือในสมัยม สี่ ม ห้า ม หก ด้วยเพลงนี้ยาวนานเลย ก็เลิกเล่นไปหลายสิบปีนะ จนจำไม่ได้แล้วก็เลยมานั่งไล่ฟังใหม่นะก็ไม่หนีจากเดิมที่เคยเล่นเมื่อก่อนแต่เมื่อก่อนนี่อาจจะ ผิดตำแหน่งไปหูก็ฟังพลาดไปบ้าง ทุกวันนี้ก็ไม่ได้เล่นเพลงนี้ไม่ได้เล่นนะ ก็นึกขึ้นได้ใครสนใจนะครับขอบคุณมาก